I think it's time to see the other side, the other side. Don't know what you want, I need to know. Don't pick up the phone when I try to call. Tell me what is wrong or what is right, what is right. There's no going back for you and I.
สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์รุ่นใหม่จากทาง Chery OMODA Jaecoo นะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยครับ OMODA C เก้า ครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้จักแบรนด์ OMODA Jaecoo ในประเทศไทยเนี่ยกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่เขามีตัว OMODA C ไฟว์ แล้วก็ตัว Jaecoo หก นะครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะแต่ด้วยความที่กระแสรถไฮบริดเมืองไทยเนี่ยมาแรงจริงๆนะครับทาง OMODA Jaecoo ประเทศไทยก็เลยมีแผนที่จะเอาเจ้า OMODA เก้า คันนี้เข้าไปทำตลาดในประเทศไทยของเราครับต้องบอกว่า OMODA เก้า คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นเรือธงตระกูลของ OMODA เลยนะก็คือหมายเลขเก้าเนี่ยก็คือสุดกราฟของเขาอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยเป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นะครับ sizing ของตัวรถเนี่ยถ้าเราเทียบกับรถในท้องตลาดประเทศไทยนะครับถ้าเทียบกันแบบตรงไปตรงมา คันนี้ไซส์จะอยู่ประมาณ Honda ซี อาร์ วี อยู่ประมาณ บี วาย ดี Sealion หก อยู่ประมาณเดียวกันนะความยาวตัวรถเนี่ย สี่จุดเจ็ดเจ็ด เมตรนะครับระยะฐานล้อ สองจุดแปด เมตรเนี่ยไซส์เรียกได้ว่าใหญ่เอาเรื่องเลยทีเดียว ตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับคือเขามาในรูปแบบของรถ C-SUV ที่เป็น Plug-in Hybrid คันนี้เนี่ยสามารถเติมได้ทั้งน้ำมันเบนซินนะครับหรือจะชาร์จไฟฟ้าก็ได้นะครับโดยตัวรถมีถังน้ำมันที่ขนาดใหญ่มากถึง เจ็ดสิบ ลิตรด้วยกันนะครับแล้วก็มีขนาดแบตเตอรี่เนี่ยที่ใหญ่ด้วยนะตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี ขนาด สามสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวซึ่งถ้าเราชาร์จไฟเต็มแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะครับเราสามารถวิ่งได้ไกลมากถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรต่อการเติมพลังงาน หนึ่ง ครั้งเลยทีเดียว หรือถ้าเราเทียบง่ายๆนะครับคันนี้อัตราสิ้นเปลืองที่เขาเคลมนะจะอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองน้ำมันหนึ่งถังไปได้ระดับ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับเจ้า OMODA C เก้า คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้า OMODA C เก้า คันนี้กันครับสำหรับสเปคของเจ้า OMODA เก้า PHEV คันนี้นะครับเขาเป็นรถยนต์พิกัด C-SUV ไซส์เนี่ยเทียบเท่ากับ Honda ซี อาร์ วี บี วาย ดี Sealion เลยนะครับความยาวตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรสูง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรมีระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรน้ำหนักตัวรถเปล่าเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัมหรือตีกลมๆ สองจุดสอง ตันนั่นเองส่วนระบบขับเคลื่อนที่จะเข้าไปทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยใช้เป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi Link แล้วก็ช่วงล่างของตัวนี้ใช้เป็นเทคโนโลยี ซี ดี ซี Suspension หรือช่วงล่างแบบไฟ ฟ้านั่นเองที่สามารถปรับได้แบบแปรผันเลยในยามที่เราขับในเมืองต้องการความนุ่มนวลเนี่ยช่วงล่างเขาจะมีความนุ่มนวลหรือเจอทางขรุขระเนี่ยช่วงล่างเขาก็จะปรับให้ตัวรถเนี่ยซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นหรือถ้าเราเอาไปวิ่งบนทางยาวๆขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยเขาก็จะปรับช่วงล่างให้มีความแข็งมากยิ่งขึ้นซึ่งใช้งานจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีส่วนไซส์แบตเตอรี่เนี่ยใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ แอล เอฟ พี ความจุ สามสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวโดยผู้ผลิตแบตเตอรี่ครั้งนี้เขาใช้เป็นของ ซี เอ ที แอล ตัวรถเคลมไว้ว่าถ้าวิ่งด้วยแบตเตอรี่ล้วนเนี่ยหนึ่งชาร์จไปได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี โดยอัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรด้วยกันส่วนถ้าใช้ไฟฟ้าร่วมกับน้ำมันเนี่ยที่ถังน้ำมันของเขาความจุมากถึงเจ็ดสิบลิตรด้วยกันหากเราใช้ไฟฟ้าร่วมกับตัวของแบตเตอรี่ที่มีอยู่เนี่ยจะทำให้รถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวในส่วนของอุปกรณ์ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าใส่อุปกรณ์มาให้แบบตามยุคสมัยเลยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light แบบนี้คาดมาเป็นคิ้วด้านหน้าตัวรถตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าดูมีความสวยงามอย่างแน่นอนในการขับขี่ยามค่ำคืนโลโก้ OMODA ใหญ่เบิ้มอยู่ตรงนี้นะครับกระจังหน้าเป็นแบบตาข่ายแบบนี้นะครับมีกล้องมาให้นะครับก็แสดงว่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนการชนมาให้รอบคันมีเรดาร์มาให้ด้วยแสดงว่าคันนี้มีระบบ Pilot Assist อย่างแน่นอนทีนี้มาดูด้านข้างของตัวรถกันนิดนึงนี่ตัวรถเนี่ยไซส์เรียกได้ว่าใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเรามองผิวเผินเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้ลายเส้นนี้เรียกได้ว่าเหมือนกับตัวของ ซี ไฟว์ เลยนะที่ทำตลาดอยู่เมืองไทยนะแต่ว่าเขาจะมีการเบ่งตัวรถเนี่ยให้มีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ฟีเจอร์เพิ่มเติมเข้ามาหลายอย่างเลยนะอย่างมือจับประตูเนี่ยจะเป็นมือจับประตูไฟฟ้าที่สามารถพับเก็บได้ด้วยอัตโนมัตินะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเจ๋งอยู่ตัวล้อของเขาเนี่ยใช้เป็นล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะรัดยาง สองสี่ห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ โดยรถเวอร์ชันพวงมาลัยขวาเนี่ยตามสเปคเลยนะที่เขาบอกมาจะใส่เป็นยางของมิชลินมาให้เลยนะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าสเปคเข้าไทยใส่ยางตัวนี้หรือเปล่าตัวกระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมาให้ด้วยเพราะตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยแน่นอนเขาเป็น SUV นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น SUV Plug-in Hybrid แต่ไซส์แบตเตอรี่เนี่ย สามสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวเพราะงั้นมันต้องมีที่วางนะครับเรามาแอบดูกันดีกว่านะเนี่ยตัวรถเนี่ย ground clearance เขาเคลมไว้นะถ้ามีคนนั่งเต็มบรรทุกสัมภาระเต็มเนี่ย ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่มิลลิเมตรนะครับแล้วถ้าเราก้มไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาติดตั้งชุดแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ใต้ท้องรถเลยนะครับก็คือมันมีความเป็นส่วนผสมของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ในรถคันนี้ด้วยจะเรียกว่าเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ใส่เครื่องยนต์มาก็ว่าได้อย่างนั้นเลยแล้วก็ดูตรงกระจกของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่ากระจกสามบานหน้าเนี่ยจะเป็นแบบใสนะส่วนบานหลังเนี่ยจะเป็นทึบแบบนี้เลยสเปคเมืองไทยเป็นอย่างไรต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะมีช่องชาร์จแบตเตอรี่มาให้แบบนี้นะครับนี่มาดูกันช่องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นมาตรฐาน ซี ซี เอส สอง แล้วนะรองรับการชาร์จ เอ ซี อยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ ดี ซี เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชาร์จ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นซึ่งถ้าถามว่าถ้าเราจะใช้คันนี้เดินทางไกลเนี่ยจำเป็นต้องชาร์จแบตไหมอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะพวกรถปลั๊กอินไฮบริดเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องชาร์จแบตอยู่แล้วคือเราเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดบทที่ว่าเราจะจะวิ่งไฟฟ้าล้วนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโจทย์ที่ว่าเราใช้รถในเมืองมากกว่าแบบเราวิ่งจากบ้านเนี่ยแล้วก็วิ่งไปใช้งานต่างๆเนี่ยอ่ะเราชาร์จไฟวิ่งเอานะครับคันนี้ชาร์จไฟวิ่งอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้เป็นร้อยกิโลอยู่แล้วเชิวๆเลย ทีนี้มาดูด้านท้ายของตัวรถกันนิดนึงนะนี่เห็นไหมท้ายของตัวรถเนี่ยก็จะมีการลาดลงมาแบบนี้เป็นแบบ fastback นะดูมีความสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้ดีไซน์เป็น สาม มิติ แล้วก็ลากยาวแบบนี้เลยเออลากยาวอย่างนี้เลยนี่ชื่อรุ่นรถ C เก้า นะมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามดีไซน์แบบนี้มาอ่าแล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ แต่ตัวนี้จะไม่มีราวหลังคามาให้นะครับอ่าโอเค ทีนี้เปิดดูด้านท้าย เปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับอ่านี่ดันขึ้นไปหน่อยปึ๊บอ่าเขาตั้งไว้ต่ำนิดนึงนะนี่พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะอันนี้ผมลองเอากระเป๋าสัมภาระผมเนี่ยลองวางดูกะด้วยสายตาเนี่ยผมว่าวางกระเป๋าเดินทางไซส์ ยี่สิบห้า นิ้วเนี่ยสองใบแนวนอนเนี่ยวางได้แน่ๆนะครับแล้วก็วาง turn เข้าไปอีกได้อีกสองใบผมว่าไหว แล้วก็มีม่านบังสายตามาให้แบบนี้นะครับเรียกได้ว่าให้ของมาค่อนข้างครบตามมาตรฐานของรถยนต์ยุคนี้เนี่ยที่เป็นรถแบบเน้นใช้งานก็จะมาประมาณนี้ แล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยก็เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะมีตัวชาร์จไฟมาให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะปิดไปปุ๊บ อ่าปิดก็นุ่มนวลนะครับแล้วก็ตัวท่อไอเสียของเขาแน่นอนฮะเขาเป็นรถยนต์สันดาปเนาะเขามีท่อไอเสียมาให้ตามสไตล์ของรถยนต์สันดาปอยู่แล้ว ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามันก็ไม่มีท่อใช่ไหมแต่พอเป็นรถสันดาปยังไงก็ต้องมีท่อนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันต่อครับมาดูกันที่ภายในของเจ้า OMODA C เก้า คันนี้นี่เบาะแบบ Welcome Seat นะเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะทั้งเบาะผู้ขับขี่และผู้โดยสารตรงนี้นะครับภายในตัวรถเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้พูดกันตามตรงนะครับพรีเมียมนะพรีเมียมเลยนะหน้าจอกลางเนี่ยขนาดใหญ่มากเลยนะเป็นจอไซส์รวมกันเนี่ยยี่สิบสี่ นิ้วแบ่งเป็นจอของผู้ขับแล้วก็จอตรงกลางตรงนี้นะครับซึ่ง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของเขาเนี่ยก็เป็นตามสไตล์ของ OMODA อยู่แล้วนะครับแล้วก็กลิ่นอายภายในเนี่ยแหมอันนี้แอบแซวนิดนึงนะครับมันให้กลิ่นอายแบบ Mercedes มากๆ <laughs> นี่มีอะไรอย่างนี้เนี่ยตกแต่งเป็นลายเมาลายไม้นะมีแท่นวางชาร์จมือถือสองช่องมาแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเลือกโหมดการขับได้ว่าจะเอาเป็นโหมดไฟฟ้าหรือจะโหมดไฮบริดเนี่ยเลือกตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมใช้ได้นะใช้ได้นะบริเวณแผงแอร์เนี่ยจะเห็นได้ว่านี่เป็นแผงแอร์แบบหมุนอันนี้โดยส่วนตัวผมชอบนะอ่าเนี่ยหมุนปรับแบบนี้ได้เลยนะครับปรับอุณหภูมิปรับพัดลมอะไรอย่างนี้นี่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยถือว่าดีนะแล้วก็ช่องแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นช่องแบบปรับมืออันเนี้ยผมว่าดีนะช่องแอร์ปรับมือนี่คือแบบมันถึงใจอ่ะเราแบบเราขับรถอย่างเงี้ยเราก็แบบเลื่อนเลื่อนไปปุ๊บโดนตัวแล้วไม่ต้องแบบมานั่งรูดจออะไรอย่างเงี้ยถ้ารูดจอผมว่าลำบากนะปรับแบบนี้ง่ายสุดแล้วนะครับไม่ต้องแบบทำอะไรล้ำเยอะเกินไปนะแบบเนี้ยผมว่าใช้ง่ายนะมีไฟ ambient light มาให้นะครับมีแท่นวางมือถือมาให้สองช่องนะมีชาร์จ wireless มาให้ด้วยแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีที่ปิดนะครับเป็นลายไม้นะเปิดออกมาปุ๊บจะเจอที่วางแก้วน้ำสองช่องมีที่วางของตรงนี้นะครับตรงกลางมีที่เก็บของให้อีกนะแล้วก็ข้างในเนี่ยสามารถเปิดให้ลมแอร์เนี่ยเข้ามาในนี้ได้แล้วก็ข้างในเนี่ยเขามีถาดกันลื่นด้วยนะแสดงว่าเราพวกกระป๋องเครื่องดื่มเนี่ยมาไว้ในนี้มันก็ช่วยทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยเย็นได้นะครับประมาณนี้ทีนี้มาดูกันที่ตัวของพวงมาลัยกันนิดหนึ่งนะครับพวงมาลัยเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นเรื่องของการขับขี่ล้วนๆเลยนะครับระบบ Pilot Assist ของเขาส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของความบันเทิงคันเกียร์เป็นเกียร์คอนะครับฝั่งซ้ายเป็นพวกใบปัดน้ำฝนอะไรต่างๆปรับไฟอยู่ที่ฝั่งขวาของตัวผู้ขับขี่นะครับแล้วก็บริเวณที่ปรับเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างแผงประตูของตัวรถแต่แม่ดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่ามีกลิ่นอายของความ Mercedes มากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวของชุดเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงของค่ายอารยธรรมอย่างโซนี่ครับทีนี้มาดูกันที่ด้านบนเพดานกันนิดนึงนะครับนี่บนเพดานมีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับอ่ะแล้วเราลองปิดดูนิดนึงนี่ม่านของเขาค่อยๆมานะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีอ่านี่มีไฟแต่งหน้ามีกระจกหูเรียกได้ว่ากระจกนี้ไซส์เดียวกับกระจกมองหลังเลยนะคุณผู้ชมใหญ่แบบใหญ่เบิ่มมากเลยนะของผู้ขับนี้ก็ใหญ่นะของผู้โดยสารก็ใหญ่นะแล้วก็มีไฟมาให้เหมือนกันนะครับกระจกมองหลังอันนี้เป็นตัดแสงอัตโนมัติดีมากนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ micro เอส ดี card มาให้ด้วยเพราะว่ารถคันนี้เขามีกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะครับผมอันนี้ถือว่าดีแล้วก็ม่านบังแดดนี่คุณผู้ชมเป็นแบบทึบแสงเลยนะเนี่ยพอปิดปุ๊บโหเรียกได้ว่ามืดตึ๊บเลยนะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าถ้าใช้เจ้าคันนี้คุณไม่ต้องไปติดฟิล์มนะคุณใช้ม่านเขาเดิมๆเนี่ยพอแล้วนะฮะโอ้ถือว่าให้อุปกรณ์มาค่อนข้างใช้ได้นะใช้ได้นะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คร่าวๆประมาณนี้นะครับในโซนของด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อมาดูที่เบาะนั่งโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับนี่เรียกได้ว่าใหญ่นะใหญ่นั่งสบายรองน่องเนี่ยมาถึงใต้หลังเข่าเราเลยนะครับถือว่าดีมากนะแล้วก็พื้นของตัวรถเนี่ยจะเป็นพื้นเรียบนะยังกับรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะคุณผู้ชมแต่คันนี้เป็นรถปลั๊กอินไฮบริดช่องแอร์เนี่ยมีมาให้ทั้งบริเวณเสา B แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้จะมีช่องเดียวนะก็ถ้าใครนั่งหลังและขี้ร้อนเนี่ยอาจจะต้องแย่งกันนิดนึงนะครับเขาไม่ได้แยกเป็นสองช่องซ้ายขวานะเขาเป็นแบบนี้มาแต่ว่าช่องส่วนตัวของผู้โดยสารเนี่ยก็คืออยู่ที่บริเวณเสา B อยู่แล้วทั้งสองข้างมีเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถปรับตัวของพัดลมตรงนี้ได้นะครับแต่จะไม่สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้แล้วก็มีฮีเตอร์มาให้ที่เบาะด้วยนะครับแต่สาเหตุที่ผมมานั่งหลังซ้ายเนี่ยก็เพราะว่าตรงนี้มันสามารถปรับให้เบาะของผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปได้นะครับกรณีที่คุณแบบต้องการความแบบความกว้างขั้นสูงสุดเนี่ยอ่ะนี่เลื่อนเลื่อนให้สุดอ่ะตอนนี้เลื่อนสุดแล้วนะเดี๋ยวลองพับไปปุ๊บนี่เห็นไหมดูคุณผู้ชมโอ้โหกว้างนะกว้างใช้ได้เลยนะเจ้ารถคันนี้แล้วก็มีที่วางแขนตรงกลางมาให้ด้วยซึ่งสิ่งที่ผมชอบเลยนะคือเรื่องของวัสดุเนี่ยผิวสัมผัสเขาถือว่าค่อนข้างพรีเมียมเลยนะแต่หนังเนี่ยไม่น่าจะเป็นหนังแท้นะน่าจะเป็นหนัง พี ยู นะครับผมแต่ว่า feel เนี่ยถือว่าดีเลยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเบาะนิดนึงนะสามารถพับได้แบบนี้อ่านี่แล้วก็จะพับเรียบแบบนี้เลยลองเข้ามาดูนะครับจะเห็นได้ว่าเกือบจะเรียบนะมันจะมีความแบบนูนนิดนึงเพราะว่าตัวเบาะตัวนี้มันมีความหนานุ่มนะครับนี่เบาะตรงนี้ก็จะมีการ slope ขึ้นมาแต่เอาว่ามันสามารถทำให้คุณเนี่ยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกขั้นนึงครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์มีไฟมีมือโหนมาให้ครบครันเรียบร้อยดีมีที่แขวนของอะไรแบบนี้มาให้โอเคเราดูตัวรถไปแล้วดูความน่าใช้ของเขาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันว่าตัวรถคันนี้ขับจริงเป็นอย่างไรครับเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ในเจ้า OMODA ไนน์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือ OMODA C เก้า นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเป็นอย่างไรนะต้องบอกว่าไซส์ของตัวรถ OMODA C เก้า เนี่ยเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะเมื่อเปรียบเทียบกับ OMODA ซี ไฟว์ EV หรือ ซี ห้า ในไทยเนี่ยโหเจ้า ซี เก้า นี่คือใหญ่กว่าพอสมควรนะครับไซส์เนี่ยก็คือเขาจะไปเทียบกับตัวของ Honda ซี อาร์ วี อะไรพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะเป็นรถสำหรับครอบครัวนะซึ่งคันนี้เขาชูจุดเด่นเลยนะคือช่วงล่างไฟฟ้าของเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเจ๋งสมราคาคุยหรือเปล่านะว่าเออในความเร็วสูงก็นิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าถ้าเราขับบนถนนเจ้า OMODA C9 เป็นอย่างไรนะครับสัมผัสแรกเลยนะคือตอนนี้ถนนเส้นที่เราวิ่งอยู่เนี่ยจะเป็นถนนที่แบบมันจะมีท่ออยู่กลางถนนตลอดเวลาเลยนะแล้วก็พื้นถนนเนี่ยมันจะไม่ได้เรียบซะทีเดียวแต่ feel ที่สัมผัสคือเหมือนถนนเรียบอะคุณผู้ชมเราจะรู้สึกว่าเออมันก็มีแบบรอยต่อนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกก่อนนิดนึงนะว่าถนนที่ประเทศจีนเนี่ยถนนเขาเรียบมากนะครับเรียบแบบที่ไม่มีแบบนี้ในเมืองไทยสักเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราจะวัด feel เนี่ยได้ค่อนข้างยากนะคือรถที่จีนเนี่ยเอารถอะไรมาขับมันก็รู้สึกสบายนะเพราะว่าถนนเขาเรียบจริงๆทำให้ช่วงล่างเนี่ยจะทำงานไม่ต้องหนักมากเหมือนที่เมืองไทยนะคือถ้าใช้รถที่เมืองไทยเราเนี่ยโอ้โหช่วงล่างนี้ทำงานหนักมากโช้คนี้แบบดึดๆๆๆอย่างนี้เลยนะแต่พอเป็นที่เมืองจีนเนี่ยโช้คก็ได้แบบไม่ต้องทำงานหนักนะเพราะว่าถนนเขาเรียบมากนะครับแต่ในบทที่ว่าเราเจอรอยต่อถนนเนี่ยโอเคตัวของ C9 เนี่ยจะซับรอยต่อตรงนี้ได้ดีนะแล้วก็พวกฝาท่อระบายน้ำอะไรพวกเนี้ยเออเขาเก็บดีนะทำให้แรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวเหล่านั้นเนี่ยมันส่งเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะมากสักเท่าไหร่ถือว่าช่วงล่างเนี่ยในโจทย์การใช้งานในเมืองเนี่ยถือว่าโอเคแต่ในก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าเราจะไม่ได้ทดสอบบนความเร็วสูงสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าถนนที่เมืองจีนเนี่ยเขามีการจำกัดความเร็วที่ค่อนข้างเข้มงวดมากๆนะครับเข้มงวดมากนะงั้นแล้วเราอาจจะไม่ได้ทดลองขับรถที่ความเร็วสูงสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองดูพวงมาลัยดูซิเลี้ยวซ้ายมุมแคบๆอ่าโอเค ปุ๊บน้ำหนักพวงมาลัยของรุ่นนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเบาเลยนะครับแล้วลองอัตราเร่งดูซิ กดปุ๊บแล้วกดคันเร่งสุดเนี่ยในโหมด Eco นะครับอัตราเร่งเนี่ยมันจะค่อยๆพุ่งขึ้นมานะครับค่อยๆพุ่งขึ้นมาแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบปูดปาร์ตอะไรนะครับแล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยเขาจะเน้นใช้ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าขับเป็นหลักเลยนะครับเนี่ยแล้วก็จังหวะที่รถเนี่ยตัดสลับไปใช้ตัวของเครื่องยนต์ออกมาช่วยกำลังขับเคลื่อนเนี่ยค่อนข้าง smooth นะถือว่า smooth มากอันนี้ต้องชื่นชมเขานะว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราลองอัตราเร่งที่โหมดสปอร์ตกันดูนะครับว่าอัตราเร่งเขาจะเป็นอย่างไรโอเคสาม สอง หนึ่ง อืมถือว่า อัตราเร่งเนี่ยมาเร็วใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพื้นที่ทดสอบจำกัดมากและรถค่อนข้างเยอะนะครับอัตราเร่งเนี่ยก็ศูนย์ถึงหกสิบเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับถือว่าเร่งเร็วใช้ได้แล้วก็ตัวของเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเขาตัดเข้ามาทำงานร่วมกับตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างเนียนมากๆนะครับในส่วนของโหมดขับเคลื่อนเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นโหมดไฟฟ้าล้วนหรือจะเอาโหมดไฮบริดซึ่งตอนนี้ผมลองกดเป็นไฟฟ้าล้วนดูนะลองกดอัตราเร่งอ่าถ้าเป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ยอัตราเร่งจะตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วนะแต่ถ้ารถรู้สึกว่าต้องการกำลังเพิ่มเนี่ยเขาก็จะเอาตัวเครื่องยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยในการขับนะซึ่งบอกเลยว่าการตัดต่อเนี่ยเนียนมากนะคุณไม่รู้สึกเลยว่าเออตอนนี้รถเนี่ยใช้เป็นไฟฟ้าล้วนหรือจะเอาเครื่องยนต์เข้ามาช่วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีว่ามันเนียนขนาดไหนนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมจะค่อยๆออกนะตอนนี้ออกด้วยไฟฟ้าล้วนอยู่นะครับตอนนี้กดคันเร่งอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะลองกดคันเร่งลึกเข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยังไฟฟ้าอยู่นะ กดลึกเข้าไปอีก อ่ะเครื่องยนต์มาแล้วอ่าพอเครื่องยนต์มาปุ๊บเนี่ยจะมีเสียงติดขึ้นมาดังอึ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเวลาเขาเจอคอสะพานซับแรงกระแทกเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะแต่จังหวะในการตัดต่อกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยมอเตอร์เนี่ยถือว่าเนียนใช้ได้อันเนี้ยชื่นชมเขาครับเราจะลองดู handling นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนดูนะครับสาม สอง หนึ่งปุ๊บอ่าโอเค การตอบสนองของช่วงล่างเนี่ยถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยแหละอ่าเราลองไปปุ๊บ อ่าใช้ได้ใช้ได้นะใช้ได้นะถือว่าการตอบสนองของช่วงล่างถือว่าดีนะพวงมาลัยถือว่าน้ำหนักกำลังดีนะครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้เราทดสอบเบื้องต้นนะดูว่า feeling ของรถเนี่ยเป็นอย่างไรครับแต่ถือว่าภาพรวมเนี่ยในเรื่องของระบบส่งกำลังของรถเนี่ยถือว่าเนียนเลยนะเออจังหวะแบบตัดจากไฟฟ้าล้วนเป็นน้ำมันเนี่ยถือว่าเนียนใช้ได้โอเคเรามาลองขับที่ความเร็วสูงกันนิดนึงนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยเออช่วงล่างเขาก็ใช้ได้นะอ่านี่เร่งเข้าไปฟึบโอ้ ถือว่าทรงตัวได้ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมในส่วนของการขับบนความเร็วสูงเนี่ยอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับตัวเจ้า C9 คันนี้ผมจะรู้สึกว่าเออเรื่องของช่วงล่างเนี่ยการทรงตัวของรถเนี่ย
以后，在第二个红绿灯右转
ผมคิดว่าเขาทำได้ดีนะแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยเนี่ยถือว่าโอเคนะความคมนี่ใช้ได้เลยนะโดยเฉพาะตัวช่วงล่างเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยดีจริงนะครับเวลาแบบเราเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วเนี่ยหรือแบบเรากระชากหักหลบอะไรเงี้ยเออรถเนี่ยอาการออกมาน้อยมากนะคุณผู้ชมน้อยมากคือเออมันช่วงล่างดีใช้ได้แล้วก็ที่ต้องชื่นชมเลยก็คือเรื่องของการตัดต่อส่งกำลังของเขาเนี่ย
后直行，走中间两车道。直行通过当前红绿灯。
อันนี้เนียนจริงนะคุณผู้ชม เนียนจริงแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองออกมาตัวเลขสวยมากนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลสรุปกันครับในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า OMODA C เก้า อันนี้หรือ C เก้า เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองของเขาถือว่าน่าสนใจนะครับการใช้น้ำมันของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะแล้วก็การใช้ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าประหยัดมากเลยนะประหยัดมากๆแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยยังมีแบตอยู่นะครับอันนี้เรายังไม่รู้ในกรณีที่ว่าเออถ้าเราใช้ไฟไปเรื่อยๆแบบใช้จนหมดเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับถ้ารถคันนี้มีโอกาสเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปทดสอบดูว่าเออใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรโดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า OMODA C เก้า คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับสิ่งที่ผมชอบเลยนะคือเรื่องของการตัดต่อระบบของไฟฟ้าล้วนกลับไปที่ระบบเครื่องยนต์สันดาปเข้ามาร่วมกันทำงานเนี่ยไปค่อนข้างเนียนแล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยดีนะช่วงล่างถือว่าดีนะแต่ต้องบอกว่าถนนเมืองจีนเขาดีด้วยนะเออเราก็อาจจะฟันธงไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าช่วงล่างคันนี้ถ้าเอาไปขับที่เมืองไทยจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่ฟันธงนะแต่ถ้าขับทั่วไปช่วงล่างดีพวงมาลัยดี handling ดีนะแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองถือว่าตัวเลขค่อนข้างสวยมากนะแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดใช้งานแบบยาวๆเนี่ยใช้จนแบบเออใช้จนไฟหมดเหลือแต่น้ำมันล้วนแล้ววิ่งดูซิว่าระบบไฮบริดเขาจัดการเป็นอย่างไรอันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมารายงานให้ทุกท่านได้ทราบอย่างแน่นอนถ้ารถคันนี้เข้าไปขายที่เมืองไทยแต่โดยคร่าวๆในประเทศจีนเนี่ยภาพรวมถือว่าน่าสนใจน่าใช้ไม่ใช่น้อยเลยครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Autospinn ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ